ถึงหน้างานแล้วครับ
สอง
อ่า
แม่ลูกก็จะพา
บ่อ บ่อบาดาลอยู่นี่นะครับ พี่น้องครับ
อ๋อเราก็เฮ็ดงานของเราแนวนี้เนาะ
โอ้ยแต่ไรสุดตอนนี้ พนักงานสองพนักงาน
<laughs> อีแม่อัน อีแม่ลูกค้าแล้วหัวขวนอันมีแต่พนักงานอัน
แม่
สาวๆเขาเจ้าเฮ็ด เออ
พนักงานสาวๆเสียนสวย
เออสาวๆเขาเจ้าเฮ็ดงาน แต่ว่าจันโทมีตั้งแต่ถ่ายรูปกับไลฟ์สด <laughs> โอ้ยเออแม่นอีหลีล่ะนะครับสร้างภาพเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ฮอดพื้นที่แล้วนะครับ
ยวด
เออบ้านยวดเนาะ
บ้านยวด
บ้านยวดตำบลหยังครับ
ตำบลบ้านยวด
ตำบลบ้านยวดอำเภอ
อำเภอสร้างคอม
สร้างคอม
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรธานี โอ้ จันโทขี่อ้อมอันพูดละไปเกือบไปฮอดฟังโขงพี่น้องเลย <laughs> เกือบไปเที่ยว
บัดนี้แหละที่ฮอดฟังโขง
ว่าสิไปเที่ยวสาวลาวเนาะพ่อเนาะ <laughs>
โอ้ยฮอดแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
ฮอด
บรรยากาศเนาะพี่น้องนะครับ
คล้องก็มีสาวเล่า
ช่วงเช้าๆสองโมงกว่าๆ
สองโมงกว่าๆอยู่คูปลาอยู่โคก
หาให้สร้างคนแน่น่ะ โอ้มีแต่เงินมีตังพุงงามๆเด้อ
ให้แม่สาวลาวบ่
แม่นอยู่สิฟ้องหลายเด้อ
ป้าตัว
โอ้จะได้หาให้มาดูดเอาทั้งพีละตัวน้ำ
นะครับชุดโซล่าเซลล์เรา
ดอกเมื่อได้ใส่น้ำนี่ดอกใส่น้ำหวยเราเว้าแล้ว
อ่า เพิ่งมาฮอดครับพี่น้องครับ
แล้วกองเอาพี่แล้วว่าสัตว์คือมา
นี่แม่เราอันเสียวมาทดแทนอัน
เอา
ปั๊มไฟฟ้าเรา
อืมปั๊มไฟฟ้า
อ่าก็ยังใส่ดีอยู่
ใส่ดีว่าเป็นยังเสียบจึกกระจึกจึก
อืม เสียบจึกน้ำไหลจาก
จากใส่ดีเต็ม
แต่ว่าค่าไฟกับจากคือกัน
กาไฟกับจากคือกัน บ่ต้องห่วง
<laughs> ค่าไฟเดือนละเท่าไหร่แม่
สองโตพุ่นแล้วเจ้า
ห้วยเดือนละพันกว่าพุ่นแล้ว
สองโตพุ่นแล้ว
บ่ ปาด
โตอยู่เทิงกับแม่นได้น่ะ
เดือนละพันกว่าบาทพุ่นน่ะ
แมน
โตอยู่เทิงกับใส่น้ำกัน
โอ้
เดือนละพันกว่าบาทพุ่นแล้ว
บัดนี้เฮาเอามาผ่อน
เออตู้เย็นกับสองเครื่อง
กับอันจันโทโซล่าเซลล์นี่เดือนละเท่าไหร่เอาผมถามแน่
เดือนละพันหาสามสิบบาท
เดือนละพันห้า
แมน
สามสิบบาท
แมน
จักเดือนบัดนี้
สามสิบหก
สามสิบหกเดือน
จ้า
พันห้าร้อยสามสิบบาทต่อเดือนสามสิบหกเดือน
จ้า จ้า
โอ้สุดยอดเลยบาทนี้พี่น้องเอ้ย เออฟังเมืองเด้อพี่น้องผู้ลางคนว่ามันผ่อนได้อยู่บ่โซล่าเซลล์ว่าซั่นเนาะ
เออ แล้วผู้ใดกะถามอยู่บ้านมันผ่อนได้อยู่บ่มันแมนอยู่บ่ว่าสั่นผู้ใดก็ได้
เออ บาดนี้
ว่าสิมาเบิ่งคือบ่เห็นมาเบิ่งบุ
เออ <laughs> เดี๋ยวสิเอิ้นมาเบิ่งนอนบ่
แมน
สิผ่อนได้บ่แล้วก็สิสูบน้ำขึ้นบ่ว่าติ
เออผู้ใดก็ว่าแต่เป็นบ้าผู้เดียวล่ะ
เออมันบ่มีดอกโซล่าเซลล์เงินผ่อนนี่ติ
แมนผู้ใดก็ว่าตั้งแต่
เออ
เพิ่นบ่อยากพรเพิ่นว่าเดือน
เอาเอามันเป็น มันเป็นบ้าผู้เดียวมันล่ะว่าสั่นว่าให้
มัน
เออ
หาบ่ได้เพิ่นก็เลยบ่อยาก
เบิ่งดู
นี่
พรหั่นนะ
ค่าไฟเดือนละพันเท่าไหร่แม่
พันสี่กว่าพุ่นแล้ว
ค่าไฟเดือนละพันสี่ร้อยกว่าบาท
แมน
บัดนี้มาผ่อนโซล่าเซลล์บ่ต้องเสียค่าไฟ
นี่
เดือนละพันห้า <laughs> เอานะครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับอืมตั้งแต่รถเฮาก็ยังผ่อนเนาะแม่เนาะ
โอ้ยตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็ยังผ่อนแฮงเถื่อละสองพันพุ่นตัว
เออ
<laughs> เพิ่นยังได้ขี่ซื่อๆเนาะ
รถมอไซค์เดือนละสองพันเพิ่นได้ขี่ซื่อ
อันนี้เฮาก็สิได้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกคอดเขาพุ่นแล้วได้ลงไปดำนอดหน้าพุ่นแล้ว
เออแม่เฮ็ดหยังแน่ครับปลูกหยังแน่นี่
ก็ปลูกนี่ละปลูกผักพวกกินนี่ละว่าสิจะก้อสิจะใส่สิจะปลูกหญ้าเพราะได้ได้ใส่ไว้แม่เบิด
อืม
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าไว้ให้งัวแล้วงัวก็ตั้งมาเก็ดโต
ปลูก ปลูกหญ้าไว้ให้งัว โอ้งัวก็เจ็ดตัว
จักน้อยนี่ก็ออกมาอีกแล้วนี่สาม
พี่น้องเอ้ย ครับ
มันบ่มีหญ้าให้มันกินนั่นแหล้วนี่แล้วหญ้าก็ได้ปลูกไว้ก็เป็นที่แล้วนี่
นี่เดี๋ยวก็ติด ติดตั้งตรงนี้เลยนะครับผม
ใส่ใส่นี่แหละ
มันบ่มีน้ำปลูกไว้
โอเคนะครับเดี๋ยวผมเหตุงานก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าผมมีตั้งแต่ไลฟ์สดกับถ่ายรูป <laughs>
จักหน่อยจักหน่อยถูกเหล็กได้ละ
ครับผมพื้นที่อยู่ที่บ้านยวดนะครับตำบลบ้านยวดอำเภอสร้างคอมนะครับคุณแม่เพิ่นเสียค่าไฟเดือนละ พันสี่ร้อย กว่าบาทแต่ว่ามาใส่โซลาร์เซลล์กับจันโทเนาะนะครับจ่ายรายเดือนเดือนละเท่าใดล่ะ พันห้าร้อยสามสิบ บาทสามสิบหกเดือนว่าซั่นครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับคลิปต่อไปว่าน้ำจะไหลแห้งส่ำใดนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม